ไฟเพื่อที่จะมาอุโมงค์ที่คุณยายเทอร์โบอยู่แล้วตอนนี้โอคารุนกับโมโมะก็ได้มาถึงแล้วโมโมะก็บอกแล้วนะโอคารุนฉันให้นายไปก่อนเลยนะไม่ครับจังหวะนี้ต้อง lady first เท่านั้นแล้วโมโมะเนี่ยก็ทำหน้าตาน่ารักแล้วก็บอกว่าดูสิตานี่แดงไปหมดแล้วนะน้ำตาจะไหลแล้วเจ้าโอคารุนก็บอกว่าอย่ามาวู้สาบาปึ้งไม่เนียนนะครับถ้าเดินไปพร้อมกันก็แฟร์แล้วครับจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เดินเข้ามาที่อุโมงค์แล้วนะแล้วโมโมะก็ถามโอคารุนว่าถ้าเจอยายแก่เนี่ยต้องทำยังไงต้องต่อยมันหรือเปล่าโอคารุนก็บอกแล้วนะว่าแบบนั้นไม่ได้ต้องแยกยายเทอร์โบเนี่ยออกจากเมืองโซโนให้ได้เพื่อที่จะแยกคุณยายเทอร์โบออกจากวิญญาณติดที่แบบนั้นมันจะอ่อนกำลังลงแล้วนะจนพวกเราเนี่ยน่าจะปราบได้โมโมก็บอกกันนะจะว่าไปแล้วเราเนี่ยก็จัดการมนุษย์ต่างดาวตัวบิ๊กเบิ้มไปแล้วนะยายเทอร์โบเนี่ยอาจจะหลุยเกินคาดก็ได้แม่นั่นก็แค่ยายแก่เองผ่านไอ้เจ้าตัวใหญ่มาได้ยายแก่ก็สิวๆแล้วแล้วจากนั้นโมโมเนี่ยก็ได้เลื่อนไฟฉายเนี่ยไปฝั่งคุณยายแก่แล้วนะซึ่งตัวเนี่ยโคตรจะใหญ่เลยแล้วนะครับอุโมงค์กันเลยทีเดียวโมโมก็บอกว่ารีบออกจากเมืองโชโนะเร็วแต่พอโอคารุนหันกลับมาเท่านั้นแหละก็มาเจอยายแก่อีกฝั่งนึงแล้วนะแต่ดูไปดูมานี่มันไททันวิปริตหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ยายแก่แล้วจากนั้นยายแก่ที่ดักอยู่ทั้งสองทางเนี่ยก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะจากนั้นโมโมก็หยิบไม้เบสบอลออกมาแล้วก็ใช้พลังจิตทำให้มันเคลื่อนที่พุ่งไปโจมตีคุณยายแก่แล้วนะแต่ยายแก่เนี่ยก็ใช้ดวงตางับเขาให้เลยโอคุรุนก็บอกว่าคุณอายาเซช่วยปลดปล่อยพลังของผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะหาทางทำอะไรสักอย่างจากนั้นโมโมก็ทำให้โอคารุนเนี่ยกลายร่างแล้วนะพอกลายร่างมาแล้วเนี่ยก็ถึงกับพูดเลยเฮ้ยไม่ไหวคนอย่างผมเนี่ยมันไร้ประโยชน์จริงๆโมโมก็ถึงกับพูดเลยแล้วนะจริงด้วยนายเนี่ยมันมองโลกในแง่ร้ายสุดๆไปเลยสู้ๆเข้านะเดี๋ยวฉันจะอยู่ข้างหลังเองโอคารุนแต่พอโอคารุนเนี่ยเดินไปได้สักพักพลังของยายแก่ก็หายไปแล้วนะทำให้โอคารุนนั้นกลับมาร่างเดิมโอคารุนก็ตกใจโมโมเองก็ตกใจแล้วนะและที่โอคารุนนั้นกลายเป็นคนปกติไม่ใช่ฝีมือของโมโมแล้วนะแต่เป็นวิญญาณคำสาปของคุณยายแก่เทอร์โบเนี่ยมันได้หายไปจากตัวของโอคารุนยายแก่ก็บอกกันนะว่าข้าคืนได้นานให้กับแกแล้วคำสาปก็เลยหายไปยายแก่เนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยแล้วนะที่เอาพลังของยายแก่เนี่ยมาใช้ประโยชน์ได้ยายแก่ก็บอกว่าไม่ยอมหรอกนะไอ้พวกหนูสกปรกไอ้พวกขี้ขโมยไม่ยอมให้เอาพลังข้าไปใช้หรอกนะจากนั้นยายแก่เนี่ยก็จะเข้ามางาบโอคารุนแล้วก็โมโมแล้วนะจากนั้นโมโมก็ได้นึกถึงคำพูดของยายเซโกะว่าให้ท้าทายคุณยายสปีดซะเพราะยายสปีดนั้นมั่นใจในความเร็วของตัวเองมากๆถ้าไปยั่วโมโหเดี๋ยวมันก็เล่นตามน้ำไปเองนั่นแหละโมโมก็พูดเลยว่ากลัวว่าจะแพ้การดวลฝีเท้างั้นเหรอเอาแต่ใช้กำลังเข้าว่าแบบนี้ทุเรศจะจัดเลยว่ะแล้วแกชื่อยายแก่เทอร์โบไม่ใช่งั้นเหรอถ้าไม่ใช้ความเร็วของฝีเท้ามาสู้ก็เสียชื่อเอาสิชื่อเทอร์โบมันต้องใช้ความเร็วมาดวลกันให้สมชื่อเทอร์โบสิเว้ยอีแกจากนั้นยายแก่เนี่ยก็กลับมาเป็นร่างเดิมแล้วนะยายแก่ก็พูดขึ้นมาเลยพวกเองคิดจะมายั่วโมโหใครกันไม่ทราบอย่างข้าจะแพ้การดวลงั้นเหรองั้นเราก็มาจัดกันโลดยายก็ถามต่อว่ากติกาแล้วว่าไงเส้นชัยอยู่ที่ไหนโมโมก็บอกกันนะว่าดวลแบบไม่มีเส้นชัยแล้วเราจะแข่งวิ่งไล่จับกันจับเราได้แกก็ชนะง่ายใช่ไหมล่ะก่อนจะเริ่มก็นับเวลาไป10 นาทีระหว่างนั้นฝั่งโมโมแล้วก็โอคารุนเนี่ยจะเป็นฝ่ายหนีนี่คือกติกา ห้ามแหกกฎเด็ดขาดถ้าแหกกฎก็เท่ากับตำนานยายแก่เนี่ยไม่มีอยู่จริงยายแก่ก็บอกกันนะ
ได้เลยข้าเกลียดคนไม่รักษาคำพูดอยู่แล้ว
ทางโอคารุนกับโมโมก็ไม่รอให้ยายแก่พูดเสร็จแล้วนะใส่แบบเกียร์หมาเต็ม speed เลยแต่พอวิ่งไปได้สักพักเท่านั้นแหละยายเทอร์โบเนี่ยก็นับมาถึง5นาทีแล้วแล้วก็ข้ามไปนับถึง8เลยซึ่งก็นับแบบว่าข้ามไปแบบมั่วๆเลยนะแล้วยายแก่ก็นับ10แล้วนะซึ่งก็ได้มีมือนับร้อยพุ่งเข้ามาจับโมโมไว้แล้วโมโมก็โดนจับเป็นที่เรียบร้อยโอคารุนเนี่ยก็รีบมาช่วยเลยแต่มันก็ดึงไม่ออกและคุณยายเทอร์โบก็บอกกันนะว่ายายนั่นนะครบ10นาทีแล้วต่อไปก็เป็นเองนะไอ้แว่นโอคารุนก็บอกกันนะว่าแบบนี้มันขี้โกงชัดแต่คุณยายเทอร์โบเนี่ยก็มาอยู่ข้างหลังโอคารุนแล้วนะโอคารุนก็บอกกันนะนับเลขแบบนั้นน่ะมันบ้าไปแล้วไหนบอกว่าจะเล่นตามกติกายังไงล่ะยายเทอร์โบก็บอกกันนะ
ไม่มีกติกาในการบังคับการนับเว้ย
หลังจากนั้นคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็จ้าเออยู่ด้านหลังโอคารุนแล้วก็บอกว่า10นาทีแล้วแล้วคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็จะเข้ามาจับโอคารุนแล้วนะแล้วโอคารุนก็ได้นึกถึงหน้าของโมโมแล้วนะนึกถึงหน้าสาวแล้วเนี่ยมันก็มีแรงฮึดขึ้นมาแล้วนะจากนั้นโอคารุนก็บอกนะเอาดมนมมาให้ดูดซะแล้วก็มับเขาให้คุณยายเทอร์โบเนี่ยโดนกัดนมโน้มแล้วล่ะนะคุณยายเทอร์โบเนี่ยที่โดนกัดนมโน้มเนี่ยถึงกับร้องลั่นเลยแล้วนะโอคารุนก็ไม่ยอมปล่อยนะทำให้คืนคุณยายเสมาให้ระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยฟัดฟัดเวียงเวียงกันอยู่ยายแก่เนี่ยก็เริ่มรู้สึกแบบว่าแรงไม่มีแล้วนะที่ยายแก่พลังไม่ค่อยมีเนี่ยก็เป็นเพราะว่าชุดที่คุณยายไซโกเนี่ยไอโอคารุนใส่มานั่นแหละจากนั้นคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจนมุมแล้วนะก็เลยได้กลายร่างเป็นร่างวิญญาณแล้วก็ได้เข้าสิงโอคารุนแล้วคุณยายเทอร์โบที่อยู่ในร่างโอคารุนก็ทำการฉีกเสื้อทิ้งเลยแต่ก็สิงร่างได้ไม่นานจู่ๆร่างของยายเทอร์โบเนี่ยก็ไม่เสถียรขึ้นมาแล้วก็ได้มีเสียงโมโมพูดขึ้นมานะว่ารู้สึกได้แล้วถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็สัมผัสได้เป็นเพราะร่างตนของยายแก่เข้าไปสิงโอคารุนถึงรับรู้ได้ชัดแจ๋วโดยการสัมผัสยังไงล่ะจากนั้นโมโมเนี่ยก็ทำการบีบออร่าของยายเทอร์โบเนี่ยให้มันเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะยายแก่เนี่ยที่ทนไม่ไหวก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็จะเข้ามาโจมตีโมโมแล้วนะและจากนั้นเนี่ยยายเทอร์โบเนี่ยก็โจมตีมาที่โมโมแต่ก็ไม่โดนแล้วนะแล้วร่างคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็หายไปกลายเป็นแค่โอคารุนโอคารุนก็บอกเลยนะขอบคุณที่ช่วยนะครับคุณอายาเซและคุณยายเทอร์โบเนี่ยก็โผล่มาในร่างไส้เดือนแล้วนะ
ไอ้พวกบัดซบปล่อยข้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ
จากนั้นโมโมเนี่ยที่เห็นคุณยายเนี่ยในร่างไส้เดือนแบบนี้ก็เข้ามาแกล้งแล้วนะดูเหมือนว่าจะหมั่นไส้ยายแก่มากๆเลยยายแก่เสียงเครงแบบนี้จะรังแกยังไงดีนะ และข้างในอุโมงค์มันก็ไม่ได้มีแค่3คนแล้วนะมันก็บอกว่าเอาคืนมานะเอายายแก่คืนมานะและปู่ยักษ์ก็ได้ถล่มอุโมงค์ออกมายายแก่ก็บอกเลยฆ่าพวกนี้ให้ตายให้หมดเลยจากนั้นเจ้าปู่ยักษ์หรือวิญญาณติดที่เนี่ยก็ไล่ถล่มโอคารุนแล้วก็โมโมแล้วนะแล้วภาพมันก็ตัดมาที่โอคารุนแล้วก็โมโมเนี่ยวิ่งออกมาด้านนอกเจ้าปูเนี่ยก็โผล่มาจากข้างทางแล้วนะแบบเบิ่มบ้ามเลยโอคารุนก็พูดขึ้นมานะทำไมวิญญาณติดที่ต้องมาในร่างปูด้วยล่ะครับโมโมก็บอกกันนะว่าเหมือนยายฉันจะบอกว่าตอนวิญญาณคนตายข้ามแม่น้ำซันเสือเนี่ยรูปลักษณ์ก็จะกลายเป็นปู ระหว่างที่ปูยักษ์เนี่ยไปต่อยป้ายระวังหมีอยู่โมโมก็บอกให้โอคารุนเนี่ยรีบแปลงร่างได้แล้วจากนั้นเจ้าปูยักษ์ก็ดูเหมือนว่าจะเห็นทั้งสองคนแล้วล่ะนะเจ้าปูยักษ์ก็ได้ฟาดเข้าไปเต็มๆที่โอคารุนแล้วก็โมโมแต่ก็ไม่โดนเพราะว่าโอคารุนนั้นกลายร่างแล้วก็พุ่งออกมาได้ยายแก่ก็บอกนะไอ้บัดซบอย่าเอาพลังของข้ามาใช้ตามใจชอบสิเฟ้ยตอนนี้โมโมก็ไม่ได้ใช้พลังจิตควบคุมคุณยายแล้วนะเล่นซะแบบว่าจับกันโต้งๆเลยเป็นคันเกียร์เลยแล้วนะโอคารุนก็บอกนะโมโมจังแย่แล้วละวะโมโมก็บอกนะอย่ามาเนียนเรียกชื่อจริงกันง่ายๆสิฟ้าโอคารุนก็พูดต่อโมโมจังน่ะหนักเกินไปฉันเลยหักเลี้ยวไม่ได้นะด้วยความที่มันเร็วเกินไปเนี่ยโอคารุนก็หักหลบไม่ได้ก็เลยพุ่งชนไปเต็มๆแล้วนะทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยพุ่งไปกลางอากาศเลยโอคารุนก็บอกนะจะเอาจริงแล้วนะเฟ้ยจากนั้นก็ได้ใช้เท้าเนี่ยปั่นไปบนอากาศแล้วนะเป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยแต่ก็อยู่ได้แป๊บเดียวเพราะว่าโอคารุนเนี่ยหมดแรงจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะร่วงลงพื้นแล้วนะแต่โอคารุนเนี่ยก็ใช้ skill พระเอกเนี่ยรับโมโมไว้ได้แล้วก็ตกลงมาที่พื้นจากนั้นเจ้าปูยักษ์เนี่ยมันก็กระโดดลอยฟ้าตามทั้งสองคนมาแล้วนะแล้วก็ตุ้มทางโมโมกับโอคารุนเนี่ยก็โกยสิครับรออะไรล่ะระหว่างที่โอคารุนแล้วก็โมโมวิ่งอยู่เนี่ยก็ได้มีคนแบบว่าถ่ายรูปแชะหนึ่งแล้วนะซึ่งคนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถมองเห็นเจ้าผีปูนี่ได้ทุกคนเนี่ยก็เห็นแค่ว่าโมโมเนี่ยขี่หลังโอคารุนอยู่พอวิ่งไปได้สักพักโอคารุนก็บอกนะว่าโมโมจังแรงกายแกจะหมดก๊อกแล้วว่ะโมโมก็บอกว่าพยายามหน่อยเอาจริงหน่อยสิโอคารุนก็บอกนะว่าเอาจริงไปมันก็ไม่ช่วยระยะทางจากตรงนี้ถึงเมืองโซโนะมันไกลเกินไปขืนเป็นแบบนี้โดนไล่ทันแล้วก็โดนจับกินแน่แล้วเจ้าปูเนี่ยมันก็ตามมาติดๆเลยจากนั้นก็ได้วิ่งเข้ามาที่โรงแรมนะปูเนี่ยก็วิ่งตามมาด้วยจากนั้นโมโมก็ให้โอคารุนเนี่ยขึ้นไปชั้นบนเพราะว่าถ้าเป็นที่แคบเนี่ยคงไล่ตามยากแล้วก็ตุ้มปูแม่งใช้ทางลัดเลยจากนั้นทั้งสองคนก็วิ่งไปที่บ่อออนเซ็นจากนั้นโมโมจังก็ได้ทำการดึงท่อลำเลียงน้ำร้อนเนี่ยให้มันหักออกนะทำให้น้ำร้อนๆเนี่ยลาดเข้าไปที่ปูแล้วนะทำให้เจ้าปูเนี่ยเนื้อมันแข็งขึ้นมาแล้วนะทำให้มันขยับไม่ค่อยได้โมโมก็ถึงกับพูดขึ้นมาเลยตัวมันเหมือนจะต้มสุกแล้วนะตัวมันแดงน่ากินสุดๆไปเลยล่าสุดโมโมจะแดกผีปูแล้วจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เดินออกมาข้างนอกกันนะดูเหมือนว่าจะหนีจากปูได้แล้วแต่พอเดินออกมาเท่านั้นแหละก็ได้มีเงาคนนับร้อยแล้วนะวิ่งมาทางพวกเขาโมโมก็ถามเลยว่านั่นอะไรนะซึ่งไอ้พวกที่วิ่งหน้าตั้งมาเนี่ยพวกเองเป็นไททันวิปริตปะเนี่ยยังเหมือนจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็วิ่งสับตีนแตกแล้วนะจากนั้นยายเทอร์โบเนี่ยก็ออกมาย้อยเย้ยนะ <laughs> พวกเจ้าเสร็จข้าแน่ใครจะยอมให้พวกเองออกไปได้ง่ายๆกันเล่าในเขตเมืองโชโนมันมีสุสานขนาดใหญ่อยู่ข้าก็แค่ยืมพลังพวกวิญญาณที่หลับไหลอยู่มาให้ช่วยฉันยังไงล่ะหลังจากนั้นโมโมแล้วก็โอคารุนเนี่ยก็โดนล้อมไปเป็นที่เรียบร้อยโมโมก็บอกให้โอคารุนเนี่ยเอาจริงเลยแล้วนะโอคารุนเนี่ยก็รีบตอบปฏิเสธแล้วนะแต่โมโมก็บอกว่าถ้าไม่ใช้ตอนนี้เนี่ยนายกับฉันได้ตายกันที่นี่แน่เชื่อมั่นในตัวเองสิแม่ ถ้าสาวพูดขึ้นมาอย่างนี้เป็นพระเอกทั้งทีมันจะไปทนได้ยังไงล่ะจากนั้นโอคารุนเนี่ยก็ได้กลายร่างมาอีกแล้วนะจากนั้นโมโมแล้วก็โอคารุนก็ได้จับมือกันไว้แน่นแล้วโมโมก็บอกว่าเอาเลยทางด้านไอ้พวกไททันวิปริตเนี่ยมันก็พุ่งเข้ามาเพื่อที่จะจับโอคารุนแล้วก็โมโมโอคารุนแล้วก็โมโมเนี่ยก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมเพื่อที่จะวิ่งฝ่ายพวกไททันวิปริตนี้ไปให้ได้หลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็พุ่งออกมาจากตรงนั้นแล้วนะแบบชิวๆเลยแล้วโอคารุนก็บอกกันนะว่าโมโมจังตอนนี้ผมเร็วเกินไปผมหักเลี้ยวไม่ได้มันก็ไม่ใช่ปัญหานะโมโมก็ใช้พลังของโมโมเนี่ยไปเกี่ยวกับสิ่งของเพื่อที่จะหักเหทิศทางซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะ work แล้วนะทั้งสองคนก็แหวกทางออกมาได้แล้วแล้วก็ได้วิ่งหนีต่อแล้วนะแล้วเจ้าปูเนี่ยก็มาดักหน้าแล้วก็จะฟาดทั้งสองคนนี้แต่โมโมก็ใช้พลังของโมโมจับรถเนี่ยเหวี่ยงใส่ก้ามปูมาแล้วนะแล้วโอคารุนก็ได้ทำการเหยียบเจ้าปูเนี่ยพุ่งขึ้นไปที่ตึกแล้วก็เหยียบตึกแล้วก็พุ่งไปอีกหลังจากนั้นโมโมเนี่ยก็ใช้พลังของโมโมเนี่ยบังคับทิศทางของโอคารุนแล้วนะจนทั้งสองคนเนี่ยลอยละลิ้วมาเลยและตอนนี้โอคารุนเนี่ยกลับมาเป็นร่างเดิมแล้วนะทำเอาทั้งสองคนเนี่ยตกกระจายกันเลยจากนั้นทั้งสองคนนี้ก็ร่วงแล้วนะจากนั้นโมโมก็ได้ทำการใช้พลังของโมโมทำให้เป็นรูปมือนะเพื่อที่จะชะลอการตกจากนั้นโอคารุนก็ทำการแปลงร่างอีกครั้งแล้วก็ทำการ landing ได้แบบบุดหวิดแล้วนะหลังจากที่ลงมาได้แล้วเนี่ยโอคารุนก็ถึงกับพูดเลยผมไม่ไหวแล้วครับผมถึงขีดจำกัดแล้วทางโมโมเองก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วนะแล้วพอโมโมลุกขึ้นมานั่งโมโมก็นึกขึ้นได้ว่ายายแก่เทอร์โบล่ะหายไปไหนแล้วยายแล้วเผลอปล่อยหลุดมือไปจากนั้นยายเทอร์โบเนี่ยก็เข้ามาเตะโอคารุนสักกระเด็นเลยแล้วนะแล้วก็ได้เตะไปที่โมโมด้วยแต่โมโมก็ใช้พลังของโมโมเนี่ยกันเอาไว้ก็เลยไม่สลบตามโอคารุนไปยายเทอร์โบก็บอกนะ
อภัยให้ไม่ได้เล่นขี้โกงตลอดทางเลย
ถามว่าข้าไม่ถูกใจอะไรแล้วก็พวกแกไม่ให้ความเคารพกับผู้สูงวัยโมโมจังก็ถึงกับพูดเลยฉันเนี่ยตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นคนแก่รังแกเด็กเลยเฟ้ยโคตร respect เลยวะค่ะยายแก่ก็ถึงกับพูดเลยพูดภาษาเดียวกันสิ
ไอเด็กเฮงซวย
ไม่ไหวไม่ไหวไอ้พวกไทยคำอังกฤษคำฉันละเกียดชิเป๋งไอ้พวกเด็กสตอเบอแหลแล้วก็ได้ทำการแปลงร่างเป็นวิญญาณแล้วก็ได้เข้าไปรวมร่างกับเจ้าปูแล้วนะแล้วก็ได้รวมร่างกันกลายเป็นยายสปีดร่างปูแล้วนะแล้วก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกเนี่ยมัน Son of the Beast จริงๆเลยว่าแต่ยายเนี่ยไปเอาคำพูดนี้มาจากไหนแล้วคุณยายรีบๆเผ่นไปเลยเดี๋ยวข้าจะจับแกกินเองอีกเดี๋ยวก็ออกจากเมืองโชโนได้แล้วไม่ใช่หรอข้าจะรอให้พวกแกหนีละกันสัก10 นาทีหรือ20 นาทีโมโมก็บอกแล้วนะว่าถ้างานฉันขอ1วิละกันเพราะว่าพลังของฉันคือการจับอะไรก็ได้และจากนั้นทางด้านหลังมันก็ได้มีรถไฟความเร็วสูงพุ่งมาพอดีเลยแล้วโมโมก็ทำการใช้พลังของโมโมนั้นจับไปที่รถไฟแล้วนะแล้วก็หนีจากยายแก่ได้แล้วและตอนนี้ยายแก่เนี่ยก็โกรธแล้วนะ
หยุดนะเว้ยยายตัวแสบ
แล้วโมโมก็พูดแล้วนะว่ายายแก่ในอดีตมีฉายาว่ายายแก่100 กิโลแต่รถไฟสายทาคาซากิเนี่ยมีความเร็วสูงสุดถึง120 กิโลเลยเท่ากับว่ามันไล่ตามเราไม่ทันแล้วไงล่ะแกเนี่ยก็ทำการกระโดดขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะฉันตามทันแล้วยังไงล่ะนางโง่รถไฟมันไม่ได้วิ่งด้วยความเร็ว100 กิโลตลอดเวลามันเข้าโค้งมันก็ต้องลดความเร็วเฟ้ย
แต่ถ้าเป็นข้าแล้วก็สามารถวิ่งได้100 กิโลตลอดเส้นทางเฟ้ย แกน่ะไม่มีทางหนีฉันพ้นได้หรอกแล้วโมโมก็บอกนะว่าคนที่หนีไม่ได้มาเป็นแกต่างหากโมโมก็พูดขึ้นมานะว่าแกเนี่ยเป็นไปอย่างที่คุณยายพูดไปเลยแค่ยั่วนิดเดียวแกเขาเล่นตามแล้วและทางด้านหน้ารถไฟก็เลยมีคุณยายสุดแซ่บอย่างเซโกะมารอแล้วนะมาพร้อมกับตะปู2ดอกเหมือนเดิมเลยแล้วก็ยันที่ติดอยู่บนเสาเนี่ยเป็นร้อยๆใบเลยแล้วนะขอต้อนรับสู่เมืองคามิโกเอะแล้วตอนนี้เนี่ยยายแก่ก็หนีไม่ได้แล้วนะจากนั้นยายแก่เนี่ยก็จะแยกร่างออกมาจากเจ้าปูแล้วนะเพื่อที่จะมาโจมตีโมโมก็บอกนะยายเนี่ยทั้งแก่ทั้งเก่าของแท้เลยละแต่ว่าการดวลในครั้งนี้ฉันเป็นฝ่ายชนะแล้วรถไฟก็วิ่งผ่านเขตอาคมของคุณยายเซโกะแล้วนะทำให้คุณยายเทอร์โบเนี่ยระเบิดระเบ้อไปเลยหลังจากที่คุณยายเทอร์โบและก็วิญญาณเจ้าปูเนี่ยระเบิดไปมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าภายในตัวของเจ้าปูนั้นได้มีวิญญาณของหญิงสาวมากมายที่ติดอยู่ในตัวของเจ้าปูนั่นหลังจากนั้นโมโมเนี่ยก็ทำการลากเจ้าโอคารุนเนี่ยลงจากรถไฟแล้วนะแล้วโอคารุนเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วพอโอคารุนตื่นขึ้นมาเนี่ยก็โวยวายเลยแล้วนะคุณยายเซที่นี่มันที่ไหนกันครับที่นี่มันที่ไหนแล้วปูล่ะคุณยายเทอร์โบล่ะโมโมเนี่ยก็นอนแผ่เลยแล้วนะกำจัดมันได้แล้วล่ะจากนั้นคุณยายเซโกะเนี่ยก็พูดขึ้นมาแล้วนะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากใช้วิธีที่มันรุนแรงขนาดนี้หรอกที่นี่มีเด็กผู้หญิงวัยประมาณเจ้าถูกกระทำชำเราและแยกชิ้นส่วนกระจัดกระจายพวกเธอเหล่านั้นเองก็ไม่ได้อยากมาเป็นวิญญาณร้ายเพราะอยากเป็นหมอผีอย่างพวกข้าเองไล่ตามยายเทอร์โบมาตลอดตั้งแต่สมัยก่อนแล้วทุกครั้งที่ยายแก่นั้นปรากฏตัวจะต้องมีวิญญาณที่เด็กสาวนั้นตายโดยที่ไม่ยุติธรรมนางอาจจะคอยวนเวียนไปมาเพื่อปลอบประโลมเด็กสาวที่ไปสู่สุคติไม่ได้มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดคนตายทำร้ายคนเป็นมันก็คนละเรื่องแล้วนะจำเป็นต้องใช้กำลังส่งบังคับไปโลกหน้าคนเป็นก็เช่นกันต้องไปทำอะไรลบหลู่เกียรติคนตายพวกที่ย่างกายเข้ามาในอาณาเขตของพวกเขาจะถูกฆ่าตายมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเพราะว่านั่นคือกฎกติกาในการอยู่ร่วมกันของคนเป็นและคนตายแล้วฉากก็ได้ตัดมาที่ตอนค่ำแล้วนะตอนนี้โมโมแล้วก็คุณยายไซโกเนี่ยก็กำลังแย่งปูกันแล้วนะว่าแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับที่ระเบิดไปไหมเนี่ยทางโอคารุนเนี่ยก็ได้แต่นั่งดูทั้งสองคนเนี่ยแย่งกันกินปูอยู่โอคารุนก็พูดขึ้นมาตอนนี้ผมยังไม่รู้สึกหิวถ้าไม่รังเกียจก็ยังพูดไม่จบเลยโดนขโมยปูไปแล้วโมโมก็บอกนะกามปูอยู่ตรงหน้ายังไม่อยากกินไอ้นี่ถ้าจะไม่เอาฐานเว้ยโอคารุนก็บอกนะถ้าตามปกติผมก็โซ้ยแหลกแล้วครับเพิ่งจะเจอไอ้ตัวแบบนั้นมาจะกินลงได้ยังไงกันเล่าโอคารุนก็บอกนะพอแล้วผมไม่อยากคุยด้วยแล้วยายเซโกะเขาบอกว่าไอ้เด็กนี่มันน่ารำคาญด้วยว่าแต่ว่าแกเนี่ยมันยังมีไอ้จอนอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอคารุนก็บอกนะว่ามันก็ต้องมีอยู่แล้วสิขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเอามาคืนคุณยายเซโกะก็บอกนะไหนเอามาดูเด้โอคารุนก็ถึงกับพูดเลยคือว่าคนคนนี้น่ะเขาติ๊งตองหรือเปล่าครับว่าแต่ว่าไอ้เจ้าโอคารุนเองเนี่ยมันช่างกล้าจริงๆเลยนะที่มาพูดให้คุณยายไซโกะของแอดจากนั้นเนี่ยคุณยายไซโกะเนี่ยก็ทำการดึงหนังปูเนี่ยดังเพรี้ยเลยละนะแล้วก็ทำท่าปูใส่เจ้าโอคารุนละโอคารุนก็ถึงกับพูดเลยนี่สติเพี้ยนไปแล้วหรือเปล่าครับเนี่ยคุณยายเซช่วยทำอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม แต่น้องโมโมเนี่ยก็กำลังโซยปูอยู่แล้วนะโอคารุนก็ถึงกับพูดเลยคนในบ้านนี้สมองเนี่ยไปกันหมดแล้วแล้วก็ได้วิ่งหนีคุณยายไซโกะแล้วนะจากนั้นก็ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่โอคารุนเนี่ยจะต้องกลับบ้านแล้วนะโมโมก็ออกมาส่งด้วยโอคารุนเนี่ยก็ถึงกับพูดเลยนะผมกลับบ้านก็ดูเหมือนว่าจะปลอดภัยก็อยู่บ้านหลังนี้แล้วนะคุณยายไซโกะก็บอกนะคราวหน้าแกไม่รอดแน่ไอ้หนูหลังจากนั้นคุณยายก็เข้าบ้านไปแล้วนะโมโมก็บอกกันนะว่าปล่อยไปเถอะยายแก่เพี้ยนนั่นน่ะเขาไม่ได้พูดจริงจังขนาดนั้นหรอกคงอยากทำให้โอคารุนที่ไม่กินปูและยังดูซึมๆล่าเริงขึ้นมานั่นแหละโอคารุนก็บอกกันนะว่ามันเป็นแบบนั้นนั่นเองหรอครับแบบว่าขอโทษนะครับที่ทำให้เดือดร้อนมันจะใช่ที่ไหนกันเล่าโมโมก็ถึงกับยิ้มแห้งเลยล่ะนะโอคารุนก็บอกกันนะว่าถ้างั้นลาก่อนนะครับโมโมก็บอก bye bye แต่โอคารุนที่พูดคำว่าลาก่อนไปเนี่ยในใจของโอคารุนเนี่ยคงจะคิดนะว่าคำว่าลาก่อนเนี่ยมันไม่น่าพูดออกมาหรือเปล่านะทางโมโมเองก็น่าจะคิดเหมือนกันแล้วนะแล้วโมโมเนี่ยก็เลยตะโกนขึ้นมาว่าโอคารุนไว้เจอกันพรุ่งนี้นะแล้วก็ยิ้มให้หนึ่งทีทำเอาพระเอกเนี่ยหน้าแดงเลยทีเดียว